ชู้ตยังไงให้มันแบบลงห่วงแบบ 100%
นี่ปายบอกว่าอยากยิงลงทุกลูกกูให้มึงไปยิงใต้แป้นบอกอ่ะมึงก็ยิงใต้แป้นทุกลูกดิชีวิตนี้มึงก็เล่นแต่ใต้แป้น คำตอบพี่ถูกไหมก็ถูกถูกไหมก็มันตอบอย่างเงี้ยถามเงี้ยชุดยังไงให้ลงห่วงทุกลูกเงี้ยคือมันเป็นคำถามที่เป็นไปได้ยาก สมมติเราอยากได้คำตอบหรือว่าอยากได้แบบเทคนิคจากคนที่เราถามหรือว่ารุ่นพี่อะถ้าเราฉลาดในการตั้งคำถามเราก็จะได้คำตอบที่มันลึกอย่างสมมติว่าเมื่อกี้ชูได้สม่ำเสมอ อย่างแรกคือเราก็ต้องทำท่านั้นให้มันชินสมมติว่าเวลาเราแข่งกับเวลาเราซ้อมเวลาเราซ้อมเราทำอย่างงี้ อันนี้คือเวลาเราซ้อมเวลาเราแข่งทำไงเข้ามา เห็นไหม เข้าใจไหมเนี่ยคือซ้อมถ้ามึงไม่เหมือนอ่ะไม่มีทางที่มึงจะใช้ได้ตอนแข่งเวลายิง3แต้มพี่รู้เลยพวกมึงยิง3แต้ม เอาจริงอยากทำอย่างเงี้ยอยากทำแบบ ลาเมโล ถุยมึงไม่ซ้อมเลย มึงทำได้ไง ยิงลงแม่งก็ฟุกอ่ะ